อาถรรพ์ทางสามแพร่ง อุ๊ย ข้างหน้าเป็นทางสามแพร่ง แล้วเราจะเลี้ยวไปทางไหนดีล่ะ ฉันว่าไปทางซ้ายนะ ไอ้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 ไม่รู้ไปทางไหน แต่อยู่เห็นไหม เห็นอะไร นั่นไง โอ้ยผี ไม่ไปแล้วข้างหน้า ถอยเลย โอเค ถอยเลย โหย กลัวแทบแย่แน่ ทำไมผีมันเยอะอย่างนั้นล่ะก็ตรงนั้นนะเป็นทางสามแพร่งก็ธรรมดาที่จะมีผีเยอะ What? ธรรมดายังไงเหรอ นั่นสิ ทางสามแพร่งเชื่อว่าเป็นทางผีผ่าน เป็นที่ซึ่งมีอาถรรพ์ เป็นที่อยู่ของวิญญาณต่างๆ ทั้งเทพที่เป็นเจ้านายของภูตผี วิญญาณผีตายโหง วิญญาณฆ่าตัวตาย และเหล่าวิญญาณเร่ร่อน มักจะมาสิงสู่อยู่ตรงทางสามแพร่งรอให้ผู้หญิงเดินผ่านมา ถ้าถูกใจก็จะกระโดดเกาะเพื่อเข้าท้อง จะได้เกิดใหม่เป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น ให้หนูอยู่ด้วยได้ไหม ให้หนูอยู่ด้วยนะ อ้าว ฝันนี่นา เออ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 โอ้ เออ ฮะ อย่าบอกนะว่า ท้องเหรอ เข้าท้องเหรอ หุย น่ากลัวเป็นบ้าเลย มันคงไม่ตามพวกเรามาใช่ไหม ไม่หรอก พวกเราอ่ะไม่มีแฟน จะไปท้องมีลูกได้ยังไง เฮ้ย โล่งอกไปทีอ่ะ แล้วทำไมวิญญาณถึงชอบมาสิงสถิตอยู่ตรงทางสามแพร่งล่ะ หนึ่ง ทางสามแพร่ง เป็นสถานที่ที่สัมภเวสีรอคอยการได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ สอง ทางสามแพร่งเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบที่ดึงดูดความชั่วร้าย สาม ทางสามแพร่งมักเป็นสถานที่ที่นิยมนำสิ่งของทางไสยศาสตร์มาทิ้ง สี่ ทางสามแพร่งมีลักษณะเป็นทางเดินที่ยากต่อการตัดสินใจเดินทางของสัมภเวสี โหย ผีก็สับสนหาทางไปไม่ถูกเหรอเนี่ย อืม มันก็มีหลายความเชื่อนะมียังไงบ้างเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยสิ บางความเชื่อเชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีอัปมงคลมีพลังงานด้านลบที่มองไม่เห็นเข้ามากระทบก็มีส่วนเป็นจริงตามหลักพื้นฐานทางกายภาพโดยเฉพาะการสร้างบ้านในบริเวณตำแหน่งสามแพร่งอยู่ในพื้นที่ล่อแหลมต่อการเกิดอุบัติเหตุเกิดความวุ่นวายก่อให้เกิดเสียงรบกวนแสงไฟสาดส่องเข้าบ้านในยามวิกาลทั้งนี้ทั้งนั้นทางสามแพร่งดังกล่าวหมายถึงเฉพาะบ้านที่อยู่ติดถนนใหญ่หรือเป็นเส้นทางหลักที่มีรถสัญจรยิ่งมีรถปริมาณมากขับรถเร็วมากก็ยิ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นจะรู้สึกไม่สบายใจว้าวุ่นกังวลใจอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้จะรบกวนต่อการใช้ชีวิตส่งผลให้ชีวิตไม่เป็นสุข ในทางฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่งจะทำให้เจอเรื่องร้ายหากร้านค้าหรือสำนักงานตั้งอยู่ก็กิจการไม่เจริญรุ่งเรืองถึงขั้นล้มละลายหรือปิดกิจการกันเลยทีเดียวแต่ถ้าสังเกตจากความเป็นจริงจะมีบางกิจการที่อยู่ตรงทางสามแพร่งแต่กลับค้าขายร่ำรวยได้บางความเชื่อบอกว่าจะเจอเรื่องต่างๆมากกว่าปกติทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายถ้ารวยก็รวยมากถ้าแย่ก็ล่มจมกันไปเลย เออจริงด้วยมันต้องมีธุรกิจที่ปังบ้างแหละอ๋อถ้าสำหรับการทำธุรกิจแล้วก็ทางสามแพร่งอาจจะเป็นที่ที่ดีก็ได้เพราะเป็นทางผ่านที่คนเห็นเยอะก็จะส่งผลดีให้มีลูกค้าเยอะเหมาะแก่การทำโชว์รูมร้านสะดวกซื้อร้านซ่อมรถร้านยาเชื่อกันว่าจะมีลูกค้ามากกว่าปกติอ๋อเหมาะทำธุรกิจแต่ไม่เหมาะทำเป็นบ้านใช่ไหมใช่แล้วทำธุรกิจยิ่งคนเห็นเยอะยิ่งคนพลุกพล่านก็มีโอกาสได้ลูกค้าเยอะแต่ถ้าเป็นบ้านคนพลุกพล่านเกินไปก็อยู่กันไม่สงบแล้วมันมีวิธีแก้ได้ไหมเนี่ยวิธีแก้เคล็ดทางสามแพร่งมีดังนี้ หนึ่ง ทำกำแพงบ้านควรเป็นกำแพงที่สามารถปกปิดได้เช่นลักษณะด้านล่างเป็นปูนปิดทึบด้านบนสลับด้วยวัสดุอื่นเพื่อความสวยงามติดไฟไว้ตามเสากำแพงเพื่อให้สว่างยามค่ำคืนก็ดีนะสว่างไว้ก่อนผีจะได้ไม่มาชุมนุมไง เฮ้ยจริงเหรอฉันก็มโนเอา สอง ตำแหน่งประตูรั้วควรให้ประตูรั้วอยู่ในตำแหน่งเยื้องจากทางที่พุ่งเข้ามาอาจต้องคำนวณดูว่าบ้านด้านใดกินพื้นที่ทางสามแพร่งมากกว่ากันให้เลือกทางที่กินพื้นที่น้อยที่สุดเพื่อเป็นการหลบมุมและไม่ควรเปิดประตูทิ้งไว้เปิดเฉพาะช่วงเวลาเข้าออกเท่านั้น ถ้าผีมันพุ่งมานะก็จะได้ไม่เข้าประตูรั้วไง ไอ้นึกว่าผีทะลุประตูรั้วได้นะ เออ นั่นสิ ฉันว่าผีทะลุรั้วไม่ได้หมดหรอก มีเจ้าที่กันอยู่ เออ มีเหตุผล สาม เสริมรั้วต้นไม้ ต้นไม้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาฮวงจุ้ยได้ เพราะต้นไม้นับเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งควบคู่กับกำแพงบ้าน เชื่อกันว่าต้นไม้จะช่วยลดพลังงานที่ไม่ดีให้เบาบางลงได้ อันนี้ไอ้เห็นด้วยนะกันฝุ่นได้ด้วย ใช่ แล้วก็เขียวสดชื่นดีด้วยแหละ สี่ จัดสวนหน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้านควรใช้เป็นที่ว่างสำหรับการจัดสวน ให้ตำแหน่งบ้านร่นระยะเข้าไป บ้านที่ดีควรมีสวนหน้าบ้าน ไม่ควรให้บ้านอยู่ชิดติดรั้วมากจนเกินไป ก็มีเหตุผลนะ เผื่อรถมันพุ่งเข้ามาในบ้าน ก็ยังไม่โดนตัวบ้านไง เออไอเห็นด้วย ห้า ทำทางเท้า หากเป็นโครงการบ้านจัดสรร โดยทั่วไปนิยมทำทางเท้าไว้ให้แล้ว หากไม่มี เราสามารถทำเป็นทางเท้าเพิ่มเติมได้เช่นกัน อาจนำกระถางต้นไม้มาประดับตกแต่งให้แลดูสวยงาม มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เออ อันนี้เห็นด้วย เหมือนมีอะไรมากั้นไม่ให้พลังงานมันพุ่งมาตรงที่รั้วไง แก้ทั้งหมดตามนี้ก็อยู่ได้แล้วใช่ไหม เขาเชื่อกันแบบนั้นนะ แต่ถ้าให้ดีตามความเชื่อของคนไทย ควรหมั่นทำบุญบ้านเรื่อยๆ บ้านหลังนั้นจะได้อยู่เย็นเป็นสุข